ดีไปทั่วไทยส่งใจไปไกลทั่วโลกธรรมปัญญาสวัสดีครับ เชื่อมโยงกับคุณทุกคนในเวลานี้นะก็ปิติสุขในบารมีร่วมกันก็ มีบุญใดที่ประกาศไว้ญาติธรรมที่มีบุญสัมพันธ์ก็เข้ามาช่วยกันเติมเต็มให้ บริบูรณ์แล้วก็ใกล้จะบริบูรณ์ทุกเรื่องนะครับสุดท้ายจึงสำเร็จด้วยบุญที่เขาเรียกว่าบุญสามัคคีครับ เป็นบุญสัมพันธ์นำมาให้เราเจอกันและบุญสามัคคีพาให้เราสำเร็จครับบุญทั้งหลายจึงไม่ใช่บุญของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นบุญที่เกิดขึ้นจากกระแสบุญทั้งหลายมารวมตัวกันสวัสดีคุณทุกคนครับเชื่อมโยงกันด้วยพลังแห่งคฤหัสถ์ประกาศธรรมเป็น ไลฟ์ตอนร่ายธรรมสี่แผ่นดิน12แล้วก็เป็นพุทธภูมิตอนที่308ถอดรหัสมรดกธรรมแห่งรัตนโกสินทร์นะครับ เชื่อมโยงกับคุณทุกคนในเวลานี้ทักทายพี่รุจาภาธนาโชติพัฒน์ครับ ชื่อนี้เห็นก็ปิตินะหนึ่งชื่อปรากฏแทนหลายนามเพราะว่าหลายคนที่อยู่ในบุญสัมพันธ์ในเครือข่ายบุญของรุจาภาสามัคคีก็ หลายสิบชีวิตรวมตัวกัน ได้ฟังทั้งในบรรยากาศของ Real Time บ้าง After Time บ้างก็ว่ากันไป สวัสดีคุณอ้อสรินครับทักทายคุณแหม่มลิปปินคอตสหรัฐอเมริกาครับสวัสดี สายตระกูลทองสว่างทุกคนด้วยครับ โมทนาบุญกันด้วยบุญกุศลอเมริกาภาพเสียงชัดเจนขอบพระคุณครับ ในการเชื่อมโยงกันวันนี้ผมเข้าประจำการเรียบร้อยก็พยายามจะ save ธาตุขันธ์ไม่ให้เส้นเสียง vibration มากเพราะว่า เกือบจะดี 100% แล้วแต่ว่าก็มีอาการคันคอนิดๆหน่อยๆนะครับไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการอะไรก็มีเรื่องของ เส้นเสียงนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้อักเสบครับถือว่าโอเคพี่รุจาภาบันทึก EP ให้แล้วขอบคุณนะสวัสดีคุณสิริพรครับ สวัสดีคุณทุกคนที่เข้ามาสู่ไลฟ์ธรรมปัญญาบุญคฤหัสถ์ประกาศธรรมเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่เราได้พบกันในบุญและกุศลนะฮะ เป็นบุญที่เรา เชื่อมโยงแล้วก็ นำส่งสู่กันและกัน เป็นบรรยากาศที่อยู่ในสภาวะของกรุงรัตนโกสินทร์ที่ถอดรหัสความเป็นมาของ บรรพชนไทยนำสู่เราในยุคนี้ สาวเช็คภาพเสียงชัดเจนจากทุกพื้นที่ขอบพระคุณครับ รอคอยในคุณทุกคนเข้ามาเชื่อมโยงกับเรา มีเรื่องราวดีๆจะเล่าให้ฟังอยู่มากมายเดี๋ยวรอคนเข้าก่อนนะค่อยเล่าให้ฟัง สวัสดีคุณน้อยศรีรักษาครับ ก็เป็นญาติธรรมที่ปรากฏนามเป็นประจำด้วยบุญใดของการร่ำเรียนธรรมะในการธรรมะสวนะ คือกาละธรรมสวนะสนทนาธรรมตามกาลการนั้นย่อมเป็นเอตัมมัคคลมุตตมังนั้นเรียกว่าการมงคลครับ สวัสดีคุณทุกคนครับเชื่อมโยงกันด้วยบุญและกุศลณเวลานี้ครับ ในระหว่างรอพวกคุณอยู่ก็ ขออนุญาตเตรียมการใน เรื่องราวนะครับที่จะนำส่ง เดี๋ยวผมรอคนเยอะๆนะผมจะได้โมทนาบุญทีเดียวตอนนี้คนยังค่อยๆทยอยกันเข้ามา อยากให้คนอื่นเขาได้โมทนาบุญกับคนที่เขาทำสำเร็จอย่างสม่ำเสมอด้วยรอสักครู่นะครับ บันทึก EP แล้ว1653เราอยู่กันมาปีที่5แล้วคุณแล้วก็ จะก้าวย่างเข้าสู่ปีที่6อย่างเบิกบาน ปี2568นี่เข้าสู่เดือนสุดท้ายแล้วครับ เป็นเดือนสุดท้ายของปีเหมือน เราเพิ่งยกทีมไปพุทธภูมิกันเมื่อ ไม่กี่เดือนที่ไหนได้มันปีหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ ในระยะทางระหว่างนั้น in between เรายังได้สร้างบุญกุศลมากมายเกื้อกูลกันไป ขอบพระคุณคุณทุกคนที่ มีกันและการเคียงข้างและสร้างบุญครับ คุณทั้งหลาย อันว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้พระองค์เป็นเอกบุคคลของโลก เป็นเอกบุคคลที่เป็นอัจฉริยะมนุษย์ แต่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราขอน้อมจิตพิสุทธิ์เล่าให้คุณฟังอีกครั้งหนึ่ง ทักทายป้าการุณขาวประโคนครับทักทายคุณรัตน์นะครับทักทายญาติธรรมทุกคน สวัสดีคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งอีกคราครับ คุณทั้งหลาย อันว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงปรากฏขึ้นมาในโลกมนุษย์นั้นจะทรงอุบัติครั้งละเพียงหนึ่งพระองค์ เป็นมหาบุรุษที่ปรากฏเกิดขึ้นด้วยบุญญาบารมีที่พระองค์สั่งสมจนเต็มส่วน เรียกกันว่าบารมี10ประการมี3ระดับเรียกบารมีรวมทั้งหมดคือ30ทัศเป็นบารมีเต็ม ครั้นเมื่อถึงพุทธทำนายในการก่อนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้ทำนายไว้ว่าบุคคลผู้นี้จักตรัสรู้เป็น พระพุทธเจ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อถึงกาลและเวลานั้น เหล่าทวยเทพ องค์เทวราชาองค์ท้าวมหาพรหมองค์ท้าวสักกะเทวราชก็จะเข้าอัญเชิญ พระมหาโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มและได้รับพยากรณ์แล้วเป็นนิยตะโพธิสัตว์ ลงอุบัติเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายนั้น คุณน้อยศรีรักษาบอกว่าแว่นตาหายมองชัดเจนเลยหมายความว่าปกติดูเบลอๆเหรอฮะ <laughs> สวัสดีเจ้าพญาลอยนภาบารมีธรรมครับ สวัสดีกันทุกคนนะในเวลานี้ทักทายคุณพิญญดาสุดชาวงศ์ด้วย คุณทั้งหลายที่ได้ยินเสียงธรรมผมอยู่ครับ โมทนาบุญกับคุณลอยอินทวงศ์นะส่งดาวต่อเนื่องมา ทุกวันนะฮะตลอดหลายสิบสัปดาห์ที่ผ่านมา1ปีมี52สัปดาห์คุณลอยส่งมาหลายร้อยสัปดาห์ครับ โมทนาบุญตั้งแต่พบกันมามีแต่ให้และเกื้อกูล เพราะเห็นในคุณค่าแห่งการสร้างธรรมส่งธรรมด้วยสัจจาธิฐานและสัจจะบารมี จึงเกิดเป็นความจริงร่วมกันนะครับ คุณทั้งหลาย อันว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระอัจฉริยะเอกบุคคล หากแม้นพิจารณาถึงความเป็นมนุษย์ครับ ในประวัติศาสตร์ยอมรับว่าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์จริงๆแล้วก็มีตัวตนอยู่จริงๆและ ได้เคยเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปด้วยธาตุขันธ์จริงนับตั้งแต่สมัย โบราณกาลผ่านมาคุณทั้งหลาย ลองมองไปทั่วจักรวาลนี้ จะมีกษัตริย์พระองค์ใดเล่าที่ยอมสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อประโยชน์สุขของมนุษยชาติทั้งหมด เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ที่เป็นว่าที่ราชาแห่งกรุงกบิลพัส แห่งศากยวงศ์ได้ทรงกระทำสิ่งนั้น ทรงละทิ้งสมบัติทางโลกและออกบำเพ็ญเพียรเพื่อสมบัติทางธรรม เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ มองดูสิว่าตั้งแต่ 2,500 กว่าปีก่อน ยังไม่มีใครจะทำได้อย่างพระพุทธเจ้าทำทรงสละความสุขแบบโลกเพื่อแสวงหาประโยชน์สุขทางธรรมเกิดเป็นประโยชน์โลก นั่นแหละจึงเรียกว่าความบริสุทธิ์ครับเขาเรียกพระวิสุทธิคุณ ทรงบำเพ็ญประโยชน์ให้มนุษยชาติเกิดปัญญานี่แหละเขาเรียกพระปัญญาธิคุณ และทรงมอบสิ่งทั้งหลายให้กับผู้คนอย่างไม่เลือกชนชั้นวรรณะด้วยกรุณา นี่แหละเขาเรียกว่าพระกรุณาธิคุณ สามประการนี้จึงเกิดขึ้นในพุทธะเป็นองค์สามของพุทธคุณที่สูงที่สุด ในด้านความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงมีมากหาผู้ใดเสมอเหมือนเพราะ ทรงปราศจากกิเลสอันเป็นเครื่องเศร้าหมอง การบำเพ็ญประโยชน์ต่อมนุษยชาติพระองค์ได้อุทิศทั้งชีวิตและพระวรกาย ตลอดจนพุทธกิจในตลอดพุทธกาล ได้นำให้เกิดประโยชน์ต่อ ผู้คนว่าการข้างหน้าแม้กายพระองค์แตกดับไปแล้วดับขันธปรินิพพาน แต่พระธรรมคำสอนนั้นจะทรงสถิตอยู่ตลอดกาล 5,000 พระวัสสาอายุพระศาสนานั้น 5,000 ปี คุณทั้งหลาย แต่ลองนึกให้ดีว่าก่อนจะทรงตรัสรู้นั้น6 ปีที่ทรงบำเพ็ญเพ็ญนั้น พระองค์ทรงบำเพ็ญอย่างหนักหนาสาหัสใน ภูเขาดงคสิริที่ถ้ำดงคสิริ มันกันดารแสนกันดารใครที่ได้เคยไปในพื้นที่จริงจะเห็นว่ามันเป็นแดนแล้นแค้น แห้งแล้งมีแต่หินมีแต่กรวดมีแต่ความแหลมคม พระองค์ทรงจาริกด้วยพระบาทเปล่าๆขึ้นไปอยู่บนถ้ำนั้นบำเพ็ญเพียรสมาธิอดอาหารกั้นลมหายใจ ทรมานตนต่างๆนานาเพื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ กว่าจะค้นพบอย่างนั้นได้คือการบำเพ็ญเพียรเผาตบะอย่างหนักเพื่อพระโพธิญาณ ครั้นแล้วจึงรู้ว่ามันไม่ใช่ทางแต่มันคือการพิสูจน์ว่า เราได้ดำเนินในทางสุดโต่ง อย่างที่ทดลองที่สุดแห่งทุกข์แล้วมันไม่ใช่ จึงได้ลงมาบำเพ็ญ อยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นโพธิ์ตรัสรู้ซึ่งวันนี้ มีงานใหญ่เตรียมการสาธยายพระไตรปิฎก เป็น พระไตรปิฎกที่สาธยายสองแผ่นดิน ร่วมกันระหว่างเจ้าภาพคือประเทศไทยและพุทธภูมิอินเดีย โมทนาสาธุการครับทีมงานผมส่งภาพมาจากพุทธภูมิ ขบวนแห่พระไตรปิฎก งดงามมากแล้วก็มีหลายคนอัญเชิญพระไตรปิฎกไว้เหนือเศียรเกล้า เดินทูลหัวแบบคนอินเดียที่มอบเกียรติสูงสุดกับพระธรรมคำสอน ในที่สุดเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วไซ จึงได้ดับขันธปรินิพพานหลังจาก 45 พรรษาการ ด้วยอุทิศทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดพระชนชีพเพื่อมนุษย์ ทรงพักผ่อนในการจำวัดวันหนึ่งไม่เกิน3 ชั่วโมง ทรงหลับเช้ากว่าผู้ใดแต่ตื่นก่อนผู้ใด เพื่อไปโปรดสรรพสัตว์นั้นให้พ้นทุกข์ได้ คุณทั้งหลาย สิ่งที่อุทิศทั้งหมด จึงกลายเป็นประทีปของโลก กลายเป็นที่มาของความดีของโลก เราทั้งหลาย จึงได้น้อมจิต ในการปิติในพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอันปรากฏนั้น นี่คือข้อเขียนจาก หนึ่งในอาจารย์ของเราครับท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ หนึ่งในพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นฆราวาสประกาศธรรมอันงดงามยิ่งจนถึงวินาทีสุดท้ายแห่งชีวิต ท่านอาจารย์ล่วงลับดับขันเมื่อเช้าวันนี้ครับ เวลาประมาณ 2:20 น.ตี 2:20 ของวันนี้นี่เอง ในนามครอบครัวธรรมปัญญา ขอน้อมธรรมของอาจารย์มาแสดงไว้อย่างงดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางและงดงามในที่สุด ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูอาจารย์อาจารย์วศินทร์อินทสระ ที่อาจารย์ ได้ส่งภาพ อันงดงามฝากไว้แก่ศิษยานุศิษย์ไว้ว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมนั้นแลประเสริฐที่สุดในหมู่ชนทั้งในบัดนี้และภายหน้าบัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตนวศินทร์อินทสระ น้อมกราบส่งดวงจิตท่านอาจารย์ด้วยบุญใดอันศิษยานุศิษย์ ผู้เป็นฆราวาสประกาศผู้เป็น ตัวอย่างและแบบอย่างอันงดงาม ในการ ประพฤติและสร้างธรรมส่งธรรม ขอน้อมกราบลาท่านอาจารย์และน้อมนำธรรมที่ท่านอาจารย์ฝากเป็นมรดกไว้นำมาถอดรหัสให้คนรุ่นหลังได้ฟังเป็นระยะระยะ ท่านทั้งหลายครับ ท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ แล้วก็มีปูมประวัติที่งดงามยิ่ง อันผมอยากจะนำมาให้คุณได้เห็น ท่านเกิดในปีพ.ศ. 2477 จากไปในปีพ.ศ.
68 เป็น นายช่างผู้ร้อยมาลัยแห่งธรรม ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือของท่าน ซึ่งหนังสือ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ในหน้าปกเหล่านี้ธรรมปัญญาเรามีอยู่ในครอบครองทั้งหมดนะครับ ผมได้สรรหามาจากทุกทิศทุกทาง นำมารวมกันไว้ ท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติจากคำยกย่องที่งดงามมาก นายวศิน อินทสระเกิดวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2477 หมู่บ้านท่าศาลา อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เมื่อปีที่ได้ยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติมีอายุได้ 90 ปี เมื่ออายุ 13 ปีได้บรรพชาเป็นสามเณรได้รับการปลูกฝังบ่มเพาะอุปนิสัยใฝ่ดีใฝ่ความรู้ รักสงบใต้ร่มธรรมเรื่อยมา จากนั้นจึงได้อุปสมบทที่วัดบุพารามเขตธนบุรี เริ่มศึกษาพระธรรมวินัยอย่างแท้จริงจนส่งผลให้สำเร็จเปรียญธรรม 7 ประโยค สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย แล้วจึงเดินหน้าไปศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยบานารัสฮินดู ประเทศอินเดีย ได้รับปริญญาศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พุทธศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย นำไปสู่การเป็นนักคิดนักเขียนนักวิชาการและอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาท วิชาความรู้ทางธรรมของมหาวิทยาลัยต่างๆตลอดระยะเวลา 50 ปีของชีวิต เป็นส่วนสะท้อนให้วรรณกรรมอันเปี่ยมด้วยคุณค่าแห่งหลักธรรมในพระพุทธศาสนาปรากฏสืบเนื่องจนปัจจุบัน อาจารย์วศินได้สร้างสรรค์ผลงานวรรณศิลป์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาตั้งแต่ปี 2507 รวมแล้วทั้งหมด มากกว่า 160 เรื่อง มีทั้งนวนิยายเรื่องสั้นสารคดีอนุทินอัตชีวประวัติ สารัถงานในงานเขียนทุกเล่มเพื่อการเผยแผ่พุทธธรรมแก่พุทธศาสนิกชนทุกระดับชั้น ผลงานชิ้นเอกเช่นเรื่องพระอานนท์พุทธอนุชาพุทธจริยาหนังสือพ่อผมเป็นมหาหนังสือผู้สละโลกหนังสือสาระสำคัญแห่งวิสุทธิมรรค และอีกมากมาย ด้วยปณิธานอันแน่วแน่อาจารย์วศินน้อมนำคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเสนอในรูปแบบวรรณกรรม เกิดเป็นประทีปส่องธรรมแก่สังคมและโลก โดยใช้แหล่งข้อมูลจากพระไตรปิฎกคัมภีร์มาสังเคราะห์ให้ง่าย ขยายความยกตัวอย่างเล่าด้วยกลวิธีอันเหมาะสม ใช้ภาษาและโวหารงดงามสละสลวยอ่านง่ายเพื่อให้ผู้อ่านได้เกิดความประทับใจ เกิดความสะเทือนใจและเกิดจินตนาการนำไปเกิดเป็นคติชีวิตทุกระดับ เพศและวัยมุ่งให้ความรู้ความคิดอันเป็นคุณประโยชน์สำคัญ ตลอดชีวิตการทำงานอาจารย์วศินได้อุทิศตนด้วยความเสียสละ เป็นบรรณาธิการนิตยสารธรรมจักษุ นิตยสารสุภมิตรสอนพิเศษธรรมะแก่ประชาชนทั่วไป บรรยายธรรมทางวิทยุสถานีวิทยุ FM 97.75 เมกะเฮิรตซ์ เพื่อศาสนาและสังคม เผยแผ่งานวรรณศิลป์เป็นธรรมทานในรูปแบบ CD MP3 และหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-books ผ่านสื่อเสียงดิจิตอล SoundCloud ทางเว็บไซต์เรือนธรรม .com และกัลยาณธรรม .com พร้อมใน Facebook วศินทร์ อินทสระ 2553 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นปูชนียบุคคลด้านภาษาไทย ในวันภาษาไทยแห่งชาติ 2557 ได้รับรางวัลนราธิป มอบแก่นักเขียนนักหนังสือพิมพ์กวีนักแปล อันสร้างสรรค์คุณค่าแก่วงการวรรณกรรมไทย 2559 ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคม ในโอกาสครบ1ทศวรรษ หลังจากนั้นปี 2566 อาจารย์วศินทร์ อินทสระได้รับยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ครับ ท่านทั้งหลายครับ ชีวิตของคนหนึ่งคนที่ฝากไว้ ประวัติชีวิตเป็นธรรมะล้วนๆเลยคุณ ผลงานการสร้างสรรค์ของท่านเยอะมากเป็นร้อยๆเล่ม ที่สำคัญก็คือว่าทุกเล่มนั้น ถอดรหัสธรรมะให้เข้าใจง่ายๆ Facebook ของท่านอาจารย์วศินทร์ปัจจุบันมีผู้ติดตาม 7.3 หมื่นคนนะ ธรรมปัญญาวันนี้ไลฟ์ธรรมปัญญาเรามี 6.2 หมื่น ผู้ติดตามใกล้เคียงของท่านอาจารย์ตามรอยท่านอาจารย์มาแล้วครับท่านอาจารย์ขอบพระคุณที่นำทางให้เราครับ ขอบพระคุณที่เป็นแสงธรรมให้เรา ผู้สร้างเพจเป็นลูกศิษย์ลูกหาชมรมกัลยาณธรรมโดยอาจารย์เป็นที่ปรึกษา ท่านทั้งหลาย ท่านอาจารย์ได้บอกว่า คุณสมบัติของคนดี จึงปรากฏเกิดด้วยความดีที่เราได้สร้าง ที่สำคัญ ในวาระหนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงอ่านบทบรรยายธรรมจากหนังสือพระอานนท์พุทธอนุชา พระราชทานแก่ผู้ถวายงานพระองค์ในยามเจ็บป่วย จึงได้เกิดเป็นมงคลสูงสุดในชีวิต ในตัวของท่านเอง เมื่อมีคนค้นคำว่าวศินทร์ อินทสระใน Google จะมีการปรากฏมากกว่า 500,000 รายการ ครบทุกรูปแบบทั้งวิดีโอเว็บไซต์ Facebook ไฟล์ PDF e-book YouTube เป็นที่แพร่หลายมากมาย เช้าวันนี้ท่านอาจารย์ได้มอบธรรมะมรดกครั้งสุดท้ายคือมรณานุสติว่า ทุกห้วงลมหายใจจงใช้เพื่อการสร้างธรรมส่งธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าธรรมนั้นแลประเสริฐที่สุดในหมู่ชน ทั้งในบัดนี้และภายภาคหน้า บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน น้อมกราบอาจารย์วศินทร์ อินทสระอีกครั้งหนึ่งจากพวกเราครับ ครอบครัวไลฟ์ธรรมปัญญา เครือข่ายวงบุญไลฟ์ธรรมปัญญาวงบุญฆราวาสประกาศธรรมและสายบุญโพธิญาณทั้งหมด น้อมกราบท่านอาจารย์ ด้วยจิตคารวะครับ นี่แหละคุณเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของผม ท่านอาจารย์ทำงานจนอายุ 91 ถ้าผมมีอายุอยู่ถึงเท่านั้น จะทำอย่างท่านได้มากน้อยอย่างไรไม่ทราบ ดังนั้นเมื่อผมมีอายุเท่านี้ ในวาระการนี้ ชีวิตกำลังจะเข้าสู่รอบที่ 4 ของชีวิต นี่คือปีที่ 5 ของการทำไลฟ์ธรรมปัญญา โมทนาบุญกับคุณทุกคนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เราประกาศบุญใดไม่เคยว่างเว้นและไม่เคยเดียวดาย ล้วนมีกันและกันเคียงข้างและสร้างบุญเสมอ คุณทั้งหลาย อันว่าตักบาตรตึกแดงเป็นตักบาตรปีใหม่ ซึ่งเป็นบุญกุศลที่พวกเราตั้งจิตตั้งใจว่าเราจะได้น้อมถวายความมงคลในปีต้นของปีใหม่ โดยปกติแล้วคณะผู้ที่มาเป็นเจ้าภาพในการตักบาตรจะมีคณะเดียว แต่ผู้ร่วมตักบาตรจะมีหลายคณะ จะปรากฏเกิดเป็นคนทั้งหลายทั้งชุดขาวและชุดดำที่อยู่เคียงข้าง พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนีเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับ คุณทั้งหลาย การตักบาตรที่มีเจ้าคณะกรุงเทพเป็นองค์นำคณะสงฆ์ไม่ง่าย การที่มีคณะสงฆ์เป็นคณะสงฆ์สายปัญญา จากอารามที่ทรงภูมิเป็นอารามหลวงพิเศษ ชั้นเอกแห่งหนึ่งของประเทศก็ไม่ง่าย การนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ให้มากถึงระดับมากกว่า 50 รูปขึ้นไปก็ไม่ง่าย แต่ว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์มีองค์ประกอบทั้งหลายครบทั้งหมด เราจึงจะได้เห็นโต๊ะหมู่บูชาที่ยกเครื่องทองน้อยนะครับ และอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวง มาปรากฏเกิดในการถวายพระราชกุศลด้วย และจุดที่ถวายนี้เป็นจุดที่อยู่ใกล้เคียงพระบรมศพที่สุด ก็คืออยู่ใกล้เคียงกับพระบรมมหาราชวัง อยู่ใกล้เคียงสนามหลวง อยู่ใกล้เคียงศาลหลักเมือง อยู่หน้าวัดมหาธาตุ อยู่หน้าตึกถาวรวัตถุ อยู่หน้าในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เรียกว่าเป็นจุดมงคลรัตนโกสินทร์ครับ เป็นจุดพลังงานนะและอยู่ใกล้วังหน้าด้วย คุณจะได้เห็นคณะสงฆ์ที่เรียงรายกันเป็นแถวอย่างนี้ เดินด้วยความสงบในศีลาจริยวัตรแต่ละองค์นั้น กลับมาปกติหรือยังครับ ทุกท่านครับ ดังนั้นเมื่อเราเป็นรหัสปีคือ 69 บวก 1 คือกำไรว่าเราอยู่มีชีวิตสร้างบุญอีก 1 ปี มันจึงเป็นรหัส 70 อัศจรรย์มากตัวเลข 70 นี้ครับ ตรงกับปีในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 แปลว่าเราจะได้ถวายบุญหลายต่อ ดังนั้น ครั้งหนึ่งในชีวิตเปิดปีใหม่แล้วสร้างสิ่งมงคล ไม่ใช่แค่การทำอะไรข้ามปีดีๆ แต่เป็นการรับปีใหม่ด้วยรหัสความดีในวันที่ 3 มกราคม ธรรมปัญญาเราจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ในการตักบาตรหน้าตึกถาวรวัตถุวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์หน้าสนามหลวงหน้าพระบรมมหาราชวัง ตรงข้ามศาลหลักเมืองในพลังแห่งมงคลสถานพระอุโบสถวัดพระแก้ว เป็นมงคลแห่งเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ น้อมจิตในการโมทนาในเจ้าภาพ2ส่วนนะครับ เราแบ่งเป็น 14 ต้นบุญ 14 ต้นบุญ 14 ต้นบุญแรกจะรวมกันเป็นปัจจัย 70 ซอง นำส่งตามที่คณะทีมพระทำงานแจ้งมา อนุโมทนาบุญกับครอบครัวสุวรรณศรีกองบุญที่ 1 กองบุญรุจาภาสามัคคี ทีมสนับสนุนธรรมปัญญา กองบุญครอบครัวคุณลอยและคุณหญิงอ้วนอินทวงศ์ คุณวาสินีวัชยภูมิ คุณอูเฟอร์เนลสัน กองบุญคุณเล็กสวีเดนนะครับ กองบุญแม่ละออสวยอารมณ์และครอบครัวเจริญไพศาลกุล กองบุญพ่อช้าแม่เพียรหมื่นรัก กองบุญคุณเพชรีแซ่จ๋าวและครอบครัว คุณตัวเล็กกองบุญ1 คุณมัทุรสคุ้มสุวรรณและครอบครัว คุณทัชกร คุณพิยดาสุดชาวงศ์และครอบครัว และก็ครอบครัวดาน้อย น้อยจินดา สาธุการในส่วนนี้มีเติมมาด้วยนะ ตัวเลขล่าสุดขอเป็นชื่อใหม่ล่าสุดเป็นคุณบุญรอดพรหมศาสตร์และครอบครัว แล้วก็คุณป้าการุณขาวประคนและครอบครัวกองบุญที่ 1 ได้มา 13 ต้นบุญในฝั่งแรกแปลว่าเหลืออีก1ต้นบุญจะเต็มในส่วนของปัจจัย สาธุการกับคุณที่เป็นผู้เติมเต็มนะครับ ในส่วนที่ 2 กองบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร ก็เป็น 14 ต้นบุญเช่นเดียวกัน เพื่อจะได้ภัตตาหาร 70 สำรับ ครูส้มจะทำเป็นสำรับสดนะครับสำรับสดอย่างดี อาจจะปรุงอย่างประณีตขึ้นเอง หรืออาจจะจัดหาจากร้านที่มีคุณภาพ เดี๋ยวลองดูกันหน้างานอีกครั้งหนึ่ง โมทนาบุญกับครอบครัวสุวรรณศรีกองบุญที่ 2 กองบุญพ่อช้าแม่เพียรหมื่นรักกองบุญที่ 2 กองบุญของน้องพัชรพรยิ่งลักษณ์พรหมศาสตร์และครอบครัวนะเป็นตัวเล็กกองบุญที่ 2 แล้วก็กองบุญคุณป้าการุณขาประคนและครอบครัวกองบุญ 2 ได้มา 4 กองบุญแล้วแปลว่าสามารถเติมเต็มได้อีก 10 กองบุญนะครับโมทนาบุญกับคุณทุกคนที่มาร่วมกันเติมเต็มสาธุการ บาทและบุญนี้จะเกิดขึ้นด้วยพลานิสงส์เพียงใด คำว่าธรรมปัญญาจักประกาศไปในไตรโลกธาตุว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ในปีอันเป็นปีที่เราได้ถวายบุญเป็นพระราชกุศล เราได้ตักบาตรร่วมกันรับปีใหม่ปีนั้นคือปี 2569 นะครับ โมทนาบุญกับคุณทุกคนทุกประการ คุณทั้งหลาย เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเติมเต็มในบาทนี้อย่ารอช้าครับ โอกาสก็มีอยู่เท่านี้เพราะว่าสำเร็จแล้วก็จะนำส่งปัจจัยไปไว้ที่วัดเตรียมเพื่อเขาจะเตรียมเงินสดใส่ซอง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 ไว้สำหรับเป็นบุญเรียกว่ามงคลเป็นมหาจาคะบารมีรับปีใหม่ เปิดมาปีใหม่เราไม่เคยขออะไรเราให้ก่อนเลยคุณ นี่แหละคือความสุดยอด เมื่อเราได้เป็นผู้ให้ใจเราจะเบิกบานคุณทั้งหลาย ดังนั้นใครที่มีกองบุญที่หนึ่งฝั่งปัจจัยเติมเต็มแล้วจะเติมด้านภัตตาหารก็ยินดี หรือใครจะเป็นสะพานบุญก็ยินดี เชื่อมโยงกันเนาะ คุณทั้งหลายตั้งจิตภาวนาไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยนำส่งเข้ามา คุณฉัตรชัยน้อยจินดาบอกว่าขอร่วมบุญกิริยาอันประณีตทุกประการ ในบุญของ การร่วม คีลานะเภสัชใช่ไหมอันนี้ตักบาตรภิกษุสงฆ์นานาชาติเหรอ โอเคโมทนาสาธุการครับ แล้วก็อาจารยบูชาเข้ามาด้วย ดาบตำรวจหญิงวิภาผลสมบูรณ์เติมบุญสังฆทานของ12เดือน12เข้ามาในต้นบุญหลัก โมทนาบุญกับพี่วิภาผลสมบูรณ์และครอบครัวนะครับขออนุญาตลงบัญชีทองไว้เลยวันนี้วันที่2เดือน12ปี68ก็ อันนี้ใกล้ที่สุดในวันที่10 ธันวาครับสร้างบุญใหญ่ที่พระอุโบสถหลวงนะครับของวัดโพนะครับ วัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จถวายผ้าพระกฐินปีนี้นะครับ ก็ เราจะไปตามรอยเบื้องพระยุคลบาทไปสร้างบุญในที่เดียวกันไม่ง่ายนะคุณการจะขอใช้พื้นที่ของพระอุโบสถนี้ ขอล่วงหน้ามาหลายเดือนได้แล้วครับได้แล้วครับ เรียนเชิญคุณทุกคนด้วย คุณทั้งหลาย โมทนาบุญกับทีมสนับสนุนนำส่งปัจจัยในการเกื้อกูลธรรมปัญญาสตูดิโอตามผู้ปวารณาจิต ที่ตั้งจิตไว้5ท่านนะโมทนาบุญกับพี่จันตัวเล็กหนูแหม่มน้องนางข้าวเจ้านางและอุกระแตและก็คุณเปรมคุณเปรมเปลี่ยนภพภูมิแล้วโมทนาบุญกับนางฟ้าเปรมฤทัย ยันตระกูลด้วยครับ สาธุการ คุณทั้งหลาย ชื่อที่ผมปรากฏเกิดในการตั้งจิตนั้น มีความตั้งใจมั่นในความเกื้อกูลจากหลายคน คุณลอยอินทวงศ์ขอน้อมบูชาถวายบุญท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระหนึ่งในฆราวาสประกาศธรรมชั้นเลิศนะครับ สาธุการครับ คือทำบุญกับอาจารย์วศินทร์นี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคุณ ผลงานประจักษ์คนอะไรจะแต่งหนังสือธรรมะเป็นร้อยๆเล่มนะคุณ ไม่ง่ายนะไม่ง่าย เพราะฉะนั้นขออนุญาตนำเรื่องของท่านมาพูดต่อครับเพราะวันนี้ถือว่า เป็นบุญและกุศลที่ อยากเล่าจริงๆครับ โมทนาบุญกับพี่รุจภานะฮะกองบุญรุจภาสามัคคีร่วมบุญมาหลากหลายประการเลยทุกอย่างบริบูรณ์แล้วครับ สาธุการครับภัตตาหารนานาชาติคีลานะเภสัชบุญสนับสนุนตักบาตร ทุกอย่างวิหารทานบริบูรณ์สิ้นครับสาธุการครับ